สวัสดีค่ะแอดยีนพารวยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดวันที่26นะคะ26เดือน4ปี64นะคะ ก็ งวดที่แล้วเมื่อวันที่22เนาะแอดยีน พารวยก็ได้เด่น5เนาะแนวทางมา94 402เนาะ แต่บางที่เนาะบางที่ก็จะเป็น19นะคะบางที่ก็จะเป็น19บางที่ก็จะเป็น94นะคะสำหรับ2ตัวล่างเนาะ แต่แอดยีนเจาะไม่เข้านะคะแอดยีนได้เด่น5เนาะเม็ดเดียวนะคะคือไม่ได้เจาะหลายตัวเนาะก็คือเน้นรูดเม็ดเดียวนะคะ ก็ได้9ได้5เนาะได้9ได้59แอด แนวทางมา94นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะสูตรก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะสำหรับแอดยีนพารวยเนาะก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อนะคะในงวดวันที่26นะคะ แอดยีนก็จะ มาแบบสายเจาะนะคะ แบบเจาะ2ตัวบนล่างนะคะวัดใจไปเลยนะคะกับตัวเด่นนะคะวันนี้ก็ให้ตัวเด่นมา1กับ9นะคะก็เจาะเน้นๆนะคะ เจาะเน้นๆจ้าวันนี้ไม่ เด่นเม็ดเดียวนะคะวันนี้เด่น2ตัวนะคะก็ เด่น2ตัวเนาะ ก็เจาะเน้นๆนะคะก็ แอดยีนก็จะติ๊กตัวที่ชอบไว้นะคะก็ที่เจาะมาก็คือตัวเน้นๆหมดแล้วเนาะ ก็จะมี17 19นะคะ ก็15 13 94 93 92 90นะคะ อันนี้ก็คือเจาะเน้นๆนะจ๊ะเจาะวัดใจ2ตัวบนล่างนะคะสำหรับตัวเด่น2ตัวนะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปชมเป็นแนวทางนะคะ แอดยีนก็ไม่ได้ลง3ตัวให้นะคะแอดยีนลงให้วัดใจ2ตัวบนล่างเท่านั้นนะคะ ก็แคปไปชมเป็นแนวทางได้จ้าท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ